สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะมา ไขข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับเนื้อพระ หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอก นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ท่านดูพิมพ์ต่างๆที่ผมได้ล้างมานะครับ แล้วก็จะได้เฉลยกันเนาะว่า พระกรุวัดพนมรอก เป็นพระที่ถึงยุค หรือไม่ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับ ว่าเหตุและผล ที่ ท่านถึงหรือไม่ถึงยุคนะครับ อ้าวแต่ว่าตอนนี้ผมมีเรื่องที่จะต้อง แจ้งให้ทราบว่าผมต้องการที่จะ ล้างหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับองค์นี้ผมเก็บมา35 ปีแล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้ว่า ท่าน ได้ทำ ท่านทำออกมาเมื่อพ.ศ.ไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ผมไป บูชามาจากวัดนะครับผมไปเดินแผงพระวัดแล้วผมก็เห็นแล้วผมก็ถูกใจผมก็เลย บูชาท่านนะครับ องค์ไม่แพงครับผมจับมาองค์ไม่แพงครับ สมัยเมื่อ35 ปีที่แล้วก็หลัก10 บาทนะครับองค์นี้ผมจับมาประมาณ50 บาทครับผม เมื่อ35 ปีที่แล้วนะครับผมจะ ทำการ ล้างท่านนะครับแต่ท่านก็มีเนาะ เริ่ม แยกเนื้อแล้ว นะครับ ผมก็จะเป็นพระหล่อนะครับพระหล่อโบราณ นะครับเป็นพระหล่อนะครับ ดูก็รู้ละ ผมก็ไม่รู้วัดที่มาที่ไปแล้วผมก็เห็นเนื้อท่านเก่าขอล้างหน่อย นะครับ ผมก็ได้เตรียมน้ำมะขามมาแล้ว ดูที่ว่าท่านจะ เนื้อออกมาแบบไหนออกมาเนื้อเหมือน กรุของหลวงพ่อเดิมวัดพนมรอกหรือไม่นะครับนี่ ทำไมท่านถึงได้เป็นสีทองเหมือนทองคำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับใน เดี๋ยวคลิปนี้ขอล้าง องค์นี้ก่อนนะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบนะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบเนื้อกับองค์นี้นะครับว่าทำไมท่านถึงเป็นสีทอง นะครับ หรือไม่ก็ เราดูท่านดูองค์นี้ครับ เป็นสีทองไหมครับ องค์นี้ผมก็เพิ่งล้างใหม่นะครับ องค์นี้ผมก็เพิ่งล้างใหม่นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะท่านไปโฟกัสนู่น องค์นี้ผมก็เพิ่งล้างมาใหม่นะครับ นี่คือองค์ที่ผมไปตรวจมานะครับ ซึ่งถึงยุคนะครับ มีการกำเนิดใหม่ของ แร่นะครับ ของโลหะนะครับ ซึ่งงอกขึ้นมาจากเนื้อนะครับ เป็นตะข่ายมุ้งนะครับ ที่เขาเรียกกันนั่นแหละ มีความชัดเจนนะครับ องค์นี้เพราะว่าผมไปตรวจกล้องพันเอ็กมาแล้ว ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วองค์เนี้ย ตอนนั้นยังไม่ได้ล้างนะครับ ตอนนี้ผมล้างมาแล้วนะครับ เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับ องค์นี้ ที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับ คือ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับ เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยนะครับหลวงพ่อครับ ขอหลุดโฟกัสนะ ชี้ให้ดูก่อน คือองค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษครับ ขอโฟกัสใหม่ โฟกัสหน่อยนะหลวงพ่อ ชัดไหม นี่ครับ เป็นองค์ที่สมบูรณ์คือตรงนี้ครับ ท่านจะเห็นจุดนี้นะครับ ไม่มีการหลุดนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับ ฐานสูงหน้าชมพู่นะครับ นะครับ แล้วก็ทางหัวไหล่ท่านนะครับ นี่ก็ไม่หลุดนะครับ หัวไหล่ ท่านดูร่องรอยถ้า นะครับ ท่านก็ไม่หลุดนะครับ หัวไหล่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ท่านก็ไม่หลุดนะครับ เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะครับ ตรงคอก็ไม่หลุดนะครับ พิมพ์นี้ส่วนใหญ่แล้วจะหลุดนะครับ เป็นหลุมนะครับ ทั้งหัวไหล่ทั้ง ต้นคอนะครับ ชี้เป็นตำหนิได้นะครับ <coughs> นะครับ ท่านเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกมีส่วน มียังไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมได้ไปดูคลิป อาจารย์โจ๊กมานะครับ ซึ่ง คุณออส นครสวรรค์ได้เอาไปนำ พระกุ วัดพนมรอกไปให้อาจารย์โจ๊กตรวจพิสูจน์ทราบทาง วิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งก็มีพิมพ์หลวงพ่อเดิม แล้วก็ พิมพ์ พระปิดตานะครับ ท่านคงจะได้ชมนะครับ พระปิดตาก็มี มี พิมพ์ ยันลอยนะครับยันลอยกับยันจมนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งท่านไปหาดูคลิปได้นะครับ ที่ของอาจารย์โจ๊กครับ เนาะ ซึ่งก็ได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่า ถึงทันยุคท่านแน่นอน เป็นหมดห่วง ไม่ต้องกลัวชัดเจน นะครับก็ ยินดีกับท่านที่มีไว้ครอบครองด้วยนะครับ ส่วนท่าน ที่ยังไม่มีถ้าอยากจะหา ไว้ครอบครองก็ รีบหาเลยนะครับ ตอนนี้ยังสามารถจับต้องได้นะครับ จับต้องราคาได้นะครับรีบหาเก็บไว้เลยนะครับ ถึงยุคแน่นอนแล้วเนื้ออย่างนี้ไม่มีที่ไหนนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่พบเจอนะครับณปัจจุบันนี้ เนื้อแบบนี้ ท่านคงเคยได้ยินนะครับผมบอกแล้วว่าหลวงพ่อเดิมท่าน มีความรู้ความสามารถในเรื่องเนื้อโลหะ เก่งมากนะครับ และนี่ก็เป็น สิ่งที่บ่งบอกได้คือกรุวัดพนมรอกว่า ท่าน ได้เล่นแร่แปรธาตุนะครับท่านมีความเก่งมากนะครับเรื่องเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ท่านจะเห็นพระ กรุวัดพนมรอกที่นำมาล้างนะครับออกสีทองอย่างนั้นเลยนะครับ และก็จะไม่มีสนิมนะครับ ไม่เกิดสนิมด้วย ถ้าเป็นพระทองเหลืองเนี่ยจะเกิดสนิมเขียวนะครับสนิมเขียว นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสนิมเขียวนะครับ นะครับ แล้วทุกองค์ไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่แสดงว่าเนื้อที่ท่าน จัดสร้างขึ้นที่วัดพนมรอกเนี่ย เป็นโลหะนะครับที่ท่านเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เพราะงั้นยืนยันได้ว่าถึงยุคท่านแน่นอนครับ ท่านรีบไปหามาเลยนะครับ หาไม่ได้นะครับ สูตรของหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับ แร่โลหะของหลวงพ่อเดิมนะครับ หาไม่ได้นะครับไม่มีเป็นสนิมนะครับ จะดำดำยัง จะออกค้ำดำสินะครับแล้วก็ไปออกเหลือง มีเหลืองเรื่อยๆนะครับถ้า เก่าต่อไปก็เป็นกี่สิบกี่ร้อยปีก็คงจะเป็นลักษณะเหมือนเดิม และถ้าล้างเมื่อไหร่ก็เป็นสีทองแหละครับ นะครับ รีบไปหามาเลยนะครับรีบหาช่วงนี้ก็ ยังพอทันนะครับ ราคาจับต้องได้นะผมว่านะครับ ท่านที่เนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นทองทุกองค์นะครับที่ผมสีทองทุกองค์นะครับที่ผมล้างมานะครับ ถ้ายิ่งล้างยิ่งเป็นทองใหญ่นะครับด้วยน้ำมะขามเปียกนี่แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะลองเอาไปล้างอีกรอบเนี่ยหลวงพ่อคล้ายเนี่ย แล้วก็องค์เนี่ยเพราะว่าสององค์นี้ผมล้างไม่เต็มที่นะครับ แต่องค์นี้ผมล้างเต็มที่สองรอบแล้วเนี่ยถึงออกมาทองนี่เลยนะครับองค์นี้เพิ่งรอบแรกเดี๋ยวผมจะเอาองค์นี้ ไปล้างรอบที่สองนะครับด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับว่าจะองค์นี้นะครับผมจะไปล้างแล้วก็หลวงพ่อคล้ายองค์นี้ผมจะไปล้าง แล้วก็พระปิดตานะครับผมก็จะไปล้างดูซิว่าจะออกมาแบบองค์นี้ไหมครับองค์นี้ผมล้างมาสองรอบแล้วนะครับด้วยน้ำมะขามเปียก เห็นไหมครับเป็นสีทองชัดเจน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมขอจุ่ม องค์นี้ก่อนแล้วค่อยติดตามเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่า เป็นสีทองหรือไม่เป็นสีทองนะครับ นี่ครับ ผมจะล้างหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับองค์นี้ก็น่าจะอายุประมาณสัก 40-50 ปีได้ครับผมว่า นะครับโอเคนะครับผมจุ่มเลยครับผมเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ